เมื่อผมลองเล่นซาต้าครั้งแรก
โอเค step การบินนะครับจาก TikTok ที่ผมไปดูมานะฮะ
พวกคุณอาจจะขำในวันที่ต้าเอาฮาแต่พวกคุณจะเสียน้ำตาในวันที่ต้าเอาจริง
ว้าว สวยพี่สวย
วันนี้ต้าจะแสดงให้เห็นว่า skin สวยก็เทพได้เฟ้ย
ว้าว สวยพี่สวย
ไปดูมานะฮะ จาก TikTok นะฮะ
ของเราถูกโจมตี
เขาจะบินนี่ skill เขาเรียกว่าบินแบบง่ายสุดฮะเออก็คือจะบินด้วย skill สอง skill หนึ่ง ulti โยกกลับ สองหนึ่ง ulti ปึ๊บโยกกลับ auto ไปข้างหน้าแล้วก็ห้า step ปึ๊บปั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 ๊บ แรกเลยมาหัดบินฮะก็เป็นไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันในเกมนะฮะ โอ้ my god อย่าไปรออย่าอย่าคิดเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยได้บินแล้วเว้ยเล่นบนรอแป๊บกำลังไป เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยมันจูผมอ่ะ มึงจูกูอีกแล้ว
Do not hear the cry.
เล่นล่างเนี่ยเสร็จโก ไป บินได้แล้วรอบที่สองครับกับสี่ stack ของผมฮะ
My wings grant my people and I.
โอ้โหเชี่ยกว่าจะบินขึ้นเกือบตาย อุ้ยผมทำได้แค่นี้แหละ แต่ skill สอง skill หนึ่งเคลียร์ creep
เชื่อเลยอะเฮ้ย นี่มัน โคตรสุดยอด evolution นี่เฮีย โอ้ แม่ง
ได้บินแน่ได้บินแน่มันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียว
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง เฮ้ยเฮ้ยตายโอ้โห ใคร ใครสกัดดาวรุ่งเขาเห็นหน้าหน่อยดิ ใครวะ ใครคือเจ้าของตีน
You know that thinking, see it in your eye. You hate that you want me, hate it when you cry. You scared to be lonely, heavy in the night. I'm scared as I miss you. Happy is the time. I don't want this feeling. I can't afford lie. It's time to find listen. I told it for pie here, and I want it, and I'm perfect, and I know that you want it. I can walk away. Even go for coffee to and then I make you feel alive. Just know that I'ma die for you. Baby, I would die for you. Yeah, the distance in the time between us in the never change my mind, baby. Die for you. Baby, I would die for you.
เฮ้ย ไอ้เชี่ย โอ้ผมจะไปลง TikTok พอชนะได้ไหม ต้องต้องขอร้องฝั่งตรงข้ามแล้ว ผมโยกผิดจังหวะแล้ว โอ้กินเท่าที่ดีอ่ะ โอ้ย เนี่ย โอ้ยดีนะได้ฟรี โอ้โห
ไม่ตาย ไม่ตาย
มันไม่ตาย
ทำยังไงก็ไม่ตาย
Well, can they kill us on the island?
Hey, you stupid fuck! Stop chasing us, bitch!
Oh my god.
Get the fuck out of here! You stupid bitch!
Jeez, that's...
I think I scared him, guys.
What my friend was trying to say is that um, if you could please uh, leave us alone. We don't have anything of value, and we're just trying to trying to chill. We're trying to vibe, and you're really harshing the vibe right now. And if you could just leave us alone, that'd be great. Thanks.
And fuck off, bitch!
โอเคครับหลังจากที่ผมลองเล่นซาต้าวันแรกนะครับครั้งแรกด้วยก็ ก็อย่างที่บอกครับ เล่นตัวอื่นเถอะ